ฮะ
อันนี้
เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ย นี่ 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 โอ้ เข้าไปพุ้นนะ เออ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เนาะ ตัวผู้ เอาไม้แหย่ๆ เบิ่งดู
เขาชื่อใดเนี่ย ชื่อนั่นล่ะ ฉะนั้นมันล่าเขาก็เห็นแดนแล้วบัด
เออ
หมดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย <laughs> เออ มาล่าแย้เนาะ มื้อนี้เนาะ มาล่าแย้ก็อยู่ไกลเติบ อ๋อ น่าจะมีไว้ตัวนี้ มาหาล่าแย้ มาหาล่าแย้ ช่วงนี้ก็แดดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ แดด แต่ว่าตอนเช้าแต่ว่า โอ้ย มันจะหนาว อ๋อ ฮูนี่คือว่าใหญ่แท้ตัวนี้เนาะ ลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้องตัวนี้ น่าจะอยู่ฮูนี่แหละ คือสิตัวใหญ่ตัวนี้ นี่พี่เป้ ฮูนี่คือเกลี้ยงๆ วะ แถวนี้คือว่าแย้หลายเพิ่นว่าเนาะ ก็เลยมาล่าเบิ่งมื้อนี้
อยู่วะ
น่าจะอยู่เนาะ นี่คือนักล่าแย้ ฮูใหญ่เนาะ มันคือสิมี ว่าแล้วตันแหละ
มันไงวะ
แค่นี้มันเป็นดินทรายเนาะ ดินทรายขุดง่าย จกเลยติ บ่มีงูบ่
บ่ บ่ย้าน
โอ้ย ถืกเป็นฮูหลอกอีกแล้ว เออ ฮูแย้หลายฮูอยู่ แต่ว่ามันบ่นั่นไหม หลายเนาะ ฮูหลาย ฮูแย้ แต่ว่าหาแย้บ่เห็น สงสัยช่วงนี้มันบ่ออกบ่เนาะ อ่ะ จะไปเบิ่งภาคนั้นบัดนี้
แยกกันแล้ว
จกเລີຍຕິ? ບໍ່ມີບໍ່ ແບບວ່າມີງູມີຫยังເຂົ້າ ບໍ່ມີຕິເນາະ?
มี
ຮະ?
มี
ວ້າຍ <laughs> ແຕ່ສຽວແທ້ຊະ.
แมงงอดแมงเม่ามีแหละ
แต่มันตอดบ่ทันดอกเนาะ
เฮ้ย แหย่ไปใส่หมดว่า ฮูก็บ่เลิกดิ
เออ สงสัยมันฮู้ว่าเฮาสิมาบ่มื้อนี้เนาะ
เอาหางไว้ก็บ่ถืกนะ
เออ
ถืกอยู่ตัวนึง
เนาะ ทางนั้น แถวนั้นพวกเฮาวางกับดักไว้เนาะ จักหน่อยจะไปยาม นี่คือด่างนี่ วางกับดักแหย่ไว้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่ามันออกมา หรือว่ามันแล่นเข้าฮูนี่ ถือว่ามันจะฮัดเลยเนาะ มันจะฮัดคอเลย นี่คือกับดักแหย่เนาะ คือกับดักหนูนี่ ถ้าว่ามันอยู่ในฮูมันออกมา ถือว่ามันจะยักไว้เนาะ ยักแอว หรือว่ายักอัน ฮัดคอมันไว้ หรือว่าฮัดแถวแอวมัน ว่าซั่นซะ จะไปเบิ่งอีกเนาะ อันนี้คือสัญลักษณ์เนาะ ย้านบ่จื่อบ่อน ย้านบ่จื่อบ่อนนั้น เฮาวางกับดักไว้หั้นนะ ไปเบิ่งทางพุ้นบัดนี้ ถือว่าอยู่ทางบ้านเพิ่นกะคล้ายๆกับบ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง คล้ายกับบ้านเฮา มีการปลูกมัน ปลูกมันสำปะหลังคือกัน แล้วกะเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะบ่าวลาชันเองกะมีโอกาสได้มาหลิ้นมาเที่ยวทางบ้านเพิ่น กะถือว่าเพิ่นกะต้อนรับเป็นอย่างดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นกะต้อนรับเป็นอย่างดี ถือว่ามาครั้งนี้กะจุดประสงค์กะคือมาหาหลิ้นหาเที่ยวแหละเนาะ เปิดหูเปิดตา มีโอกาสได้ออกมาเที่ยวท่งไฮ่ท่งนามื้อนี้ ก็เลยบันทึกภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องทางใกล้ทางไกลเบิ่งเนาะ ລ່າໄປເລື້ອຍໆແມ່ນເນາະ ຫາຂຸດແຍ້ ຄືວ່າແຖວບ້ານເຮົານີ້ບໍ່ຄ່ອຍມີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຍ້ ແຖວໆເຊໂນເຮົາຈະບໍ່ມີ ບໍ່ຄ່ອຍມີປານໃດ. ຖ້າມີກໍຈະຂຶ້ນໄປ ຂີ່ລົດຂຶ້ນໄປອີກປະມານຢູ່ແຖວໆພະລານແມ່ນຫຍັງພຸ້ນເນາະ ກໍຄືຊິມີວ່າຊັ້ນຊະ. ແຕ່ວ່າທາງບ່າວລາຊັນເອງນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນເຄີຍຂຸດ ບໍ່ເຄີຍຫາຈັກເທື່ອ ຫາແຍ້ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ກໍຊັ້ນກໍເລີຍຈະພາມາເບິ່ງວິທີຫາແຍ້ທາງບ້ານເພິ່ນວ່າຊັ້ນເນາະ. ໄປເບິ່ງກັນ ເພິ່ນກຳລັງຂຸດ ໝານຢູ່ບໍ່ແຖວເຮົາມື້ນີ້? ລຸ້ນເບິ່ງ. ໂອ້ ມັນເລິກປານນີ້ບໍ່? ໂອ້ ມັນອັ້ນເນາະ. ໂອ້ ໜຸ່ມນ້ອຍ ຕຽມກັນທຸນລ່າແລ້ວນີ້. ລົມແຮງເນາະ ມັນມີຕົ້ນໄມ້ບັງ. ຖ້າວ່າມີແປວນີ້ມັນປຸດອອກເລີຍບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ.
ໄຫຼເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຫຼຸດ ຫຼຸດ ຫຼຸດ.
ມັນໄດ້ແຕ່ໂຕຢູ່ມຸມນັ້ນແຫຼະ.
ອໍ
ມີຖືກໂຕດຽວ.
ເອີ
ໄປເອົາງົວ.
ໂອ້
ນີ້ໂຕໃຫຍ່ໄໝ?
ອໍ ນີ້ເນາະ ພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນໄດ້
ຖືກບໍ່?
ເບິ່ງຄັບ. ອໍ ໂຕໃຫຍ່ເລີຍ. ນີ້ຄືແຍ້ ແຂບມັນຈະແດງເນາະ. ອັນນີ້ໂຕຜູ້ຄືໂຕແມ່ນີ້?
ໂຕຜູ້.
ອໍ ເຮົາເບິ່ງຈາກໃສມັນຄືໂຕຜູ້ໂຕຫຍັງນີ້?
ຫາງມັນໃຫຍ່ນີ້.
ໂອ້ ກົກຫາງມັນໃຫຍ່ນີ້ບໍ່?
ຫາງມັນໃຫຍ່ ໂຕແມ່ກົກຫາງນ້ອຍໆ.
ອໍ ແຂບນີ້ມັນຈະແດງອີກແມ່ນບໍ່?
ແຂບມັນສີແດງ ໂຕແມ່ນີ້ແຖບຂາວ.
ເອີ ເພາະວ່າທາງບ້ານເຮົາມີແຕ່ກະປອມເນາະ ຄັນກະປອມນະສັງເກດງ່າຍເລີຍ <laughs> ບໍ່ເຄີຍເຫັນແຍ້ເນາະ.
ໂຕໜຶ່ງຂຽວ ໂຕໜຶ່ງຂາວເອງ.
ເອີ ອັນນັ້ນສັງເກດງ່າຍກະປອມ.
ໂຕແມ່ ເອີ ກະຫາງນ້ອຍຄືກັນ.
ອໍ ນີ້ໂຕຜູ້ເນາະ ອັນນີ້ເຕັມຜູ້ເລີຍຕິນີ້?
ເຕັມຜູ້ແລ້ວ.
ອໍ ໂຕໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ.
ມີຫອຍຫາງ ຫອຍຫາງມັນແລ່ນເຂົ້າບໍ່ນີ້?
ອັ້ນແມ່ນບໍ່?
ເອີ ຄັນອັ້ນ
ຄັນອັ້ນນີ້ມີລຸ້ນແມ່ນບໍ່?
ຂຶ້ນໄປພຸ້ນ.
ໂອເຄ ໃຫ້ພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນໄວ້ເນາະ.
ດິນ
ໂຄກໆລົງນີ້
ດິນຕັນ.
ເຫັນອີກແລ້ວ.
ຮະ?
ອັນນີ້
ເຮີ້ຍ ໄປແລ້ວ ເຮີ້ຍ ນີ້ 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 โอ้ เข้าไปพุ้นน่ะ เออ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เนาะ ตัวผู้ โอ้ เกือบโทรศัพท์หล่นตกออกจากมือ โอ้ ตัวใหญ่นี่เด้ ทางนี้นี่ เออ นี่
เอาหนังกระติกมีลูกบ่
อ๋อ ถือหนังกระติกมาอยู่ แต่ว่ามีลูกยิง เห็น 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 โอ้ มันมีหนาม มันเฮ็ดได้เนาะ สิคุบมาได้เนาะ เฮ้ย ไอ้เป้ เป้ โอ้ เออ บ่ ขึ้นนะ ขึ้นนะ ขึ้น เห็นบ่ ไอ้เป้ไปนำเจ้าได้ เออ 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 ไปนำเจ้าอีกนะ
เหยียบถืกอยู่หั่น ว่าเหยียบบ่
เออ
ตัวขาว่าแล่นอยู่เลย
เออ โอ้ มีหนามเว้ย
ว่าเหยียบบ่ถืกแต่เด้ เนี่ยมันใส่เกิบอันนี้นะ มันเหยียบ
เด้ฮะ
เห็นปะ
เห็นบ่
นับไหลมันตอดเท่านั้น ยกมาเบิ่ง
เออ
เห็นนะ เห็นบ่น่ะ
เอาได้เนาะบัดนี้เนาะ
น้ำมันไปทางนั้นน่ะเมื่อกี้เนี่ย
เอาหยุดบ่เห็นนะเด้ แนวนี้
เออ
เอาเสียมมาจะไปดู
เดี๋ยวหาเบิ่ง
เอาไม้แย่ๆ เบิ่งดู
มันเข้าชื่อใดเนี่ย ชื่อนั่นล่ะ ฉะนั้นมันล่าเขาบ่เห็นแดนได้บัด
เออ
หมดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เรียบร้อยครับ เรียบร้อย <laughs> เออ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวผู้ คือจะตัวผู้เนาะ ตัวนี้กันเนาะ อ๋อ เต็มกำมือ โอ้ โต สวยงามเลยเนาะ สวยงามเลย แขบแดงเลย
มามื้อนี้มันบ่ออกฮู มันอัดฮูพอรอไว้
อ๋อ ลักษณะก็แดงๆ สวยงามเลย
โอ้ ออกไกลเติบอยู่
มันออกในเปลวเนาะ อ๋อ โต
เปลวอะ
ถือว่าได้สองตัวแล้วนี่ อ่ะ พ่อ ถือไว้ <laughs> ได้สองตัว ตัวผู้ โอ้ ตัวผู้ใหญ่บัดนี้เนาะ สองตัว
บ่ได้เอาแนวใส่มาติตา
มาอยู่บ่ เดี๋ยวเขามา ใส่นั่น
เออ ได้ใส่ไปนี่ติ ໄປຢາມເບິ່ງດາງນີ້ກ່ອນ. ຫຍ້າ. <laughs> ເອົ້າ ໂຕນີ້ມັນລັ່ນແລ້ວ ລັ່ນແລ້ວບໍ່ນີ້? ຍັງບໍ່? ໂອ້ ຍັງ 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 ໂຕນີ້ເນາະ ຍັງບໍ່ລັ່ນ. ອໍ ອໍ ໂຕ ມີແຕ່ຮູໃຫຍ່ເບິດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຖວນີ້ນະ. ໂອ້ ເນາະ ຊິບໍ່ໄດ້ຈັບເອົາເມືອປູກໄວ້ ລ້ຽງໄວ້ໃຫ້ມັນແຜ່ພັນບໍ່ແຖວບ້ານເຮົາ. ນີ້ກໍແມ່ນບໍ່ເນາະ. ແລ່ນໄລ່ເກືອບໂທລະສັບຕົກມືກີ້. ຮູນ້ອຍຮູໃຫຍ່ເນາະ. ອໍ ຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍ. ບໍ່ເຄີຍໄລ່ແຍ່ຈັກເທື່ອ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເນາະ ນັກລ່າເຮົາກຳລັງຂຸດອີກແລ້ວ. ມາຫາຢາມມັນແຫ້ວເພິ່ນເນາະ ແຫ້ວເພິ່ນໃສ່ແຍ່. ນີ້ ໂຕນີ້ຄືຮູນ້ອຍ ນີ້ ແຕ່ງດັກໄວ້ໂຕນີ້ກໍເນາະ ອັນນີ້ກໍດັກໄວ້ອີກ. ຢ້ານແມ່ນຕອນແລງໆພຸ້ນບໍ່ ມັນຈັ່ງຊິເຂົ້ານີ້. ພໍຕອນທ່ຽງຊິມັນອອກມາຫາຕາກແດດບໍ່ເນາະ. ລັກສະນະຮູກໍຊິເປໆ. ໂອ້ ໄດ້ອີກແລ້ວ. ໂຕແມ່ບໍ່ໂຕນີ້? ອໍ ດຽວໆ ເບິ່ງກ່ອນ ເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້ ໂຕແມ່ ຫາງຂາດ ໂຕນີ້ຖືກສຽມ. <laughs> ໂຕແມ່ຈະເປັນໂຕນ້ອຍໆເນາະ ໂຕນ້ອຍກວ່າໂຕຜູ້. ແຂບແດງຄືກັນເດ້ລະ.
ສີໂຕແມ່ສີຈືດ.
ເອີ ສີມັນຈະຈືດໆ. ໃສ່ເລີຍ ເບິ່ງ ດຽວຊິໃສ່ມາ ໃສ່ໄວ້ກ່ອນເນາະ ໃສ່ຖົງໄວ້ກ່ອນ.
ນີ້ໜ້າແຕ່ເກົ່າ ຮູລະໂຕ ບໍ່ເຄີຍເຫັນ ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ຊິໄດ້ຢູ່ຮູສອງ.
ເອີ ໂອ້ ຮູສອງກໍມີ ໂຕຜູ້ໂຕແມ່ໄດ້ບໍ່?
ແຕ່ວ່າບໍ່ຄ່ອຍເຫັນເດ້.
ຮຽບຮ້ອຍໄປແລ້ວສາມຕົວ.
ถือเด้อ หมานนะ โอ้ หนุ่มน้อยนี่หมานขนาดนี้ โอ้โห หมาน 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 อ่ะ โอเค ไปเบิ่ง ไปเบิ่งกัน มาตอนนั้นไปยามแฮ้วบัดนี้เนาะ เดี๋ยวตอนยามแฮ้ว หรือว่าตอนสิแลงๆ จักหน่อยมันถึกแฮ้ว เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้อง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สิส่ำนี้ก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พบกันในคลิปต่อไป
โอ้ เฮาลืมเอาน้ำมากินนำว่ะ